คลิปนี้มาชมการปลูกสะระแหน่กันนะครับ ปลูกแบบนี้ตัดกินได้ทั้งปีเลยครับ เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆ จากอุปกรณ์เหลือใช้หลังบ้านครับ ไปครับ คุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็เป็นฝาถังนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับที่มันแบนๆเอามาเจาะรูครับ นำลวดมาร้อยนะครับ ทั้ง 4 มุมเลยนะครับ เพื่อทำที่แขวนครับ คุณผู้ชมชอบทานสะระแหน่กันไหมครับ ชอบไปทำเมนูอะไรกันครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ กรีดลงไปที่ตะกร้านิดนึงนะครับ ให้มันมีรูพอที่จะใส่ดินได้นะครับ ที่ปลูกผักสะระแหน่ลอยฟ้ารูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ใส่ดินลงไปให้เต็มตะกร้าเลยนะครับ ดินที่ใช้เนี่ยจริงๆเป็นดินอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าสะระแหน่เนี่ยมันขึ้นได้แทบทุกสภาพดินอยู่แล้วนะครับ ใส่ดินเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ นำกิ่งสะระแหน่ตัดเป็นท่อนๆแบบวิดีโอนี้เลยครับ กิ่งแบบไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นกิ่งแก่ๆก็จะดีมากเลยครับ มีใบติดไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับ เพจเรานำเสนอวิธีการปลูกแบบง่ายๆบ้านๆครับ อาจจะไม่มีคำอธิบายแบบวิชาการนะครับ การนำเสนอการปลูกผักแบบบ้านๆง่ายๆครับ มีพื้นที่หลังบ้านนิดหน่อยก็สามารถปลูกได้ครับ เอากิ่งสะระแหน่มาปักที่ตะกร้าครับ ระยะห่างที่เราปักนะครับ ก็เว้นไว้ประมาณสัก 2-3 รูต่อกิ่งนะครับ ปักเยอะๆเลยนะครับ ปักให้เต็มตะกร้าไปเลยครับ จะได้ออกเป็นพุ่มสวยครับ หลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมให้น้ำทุกวันเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าประมาณ 5 วันเนี่ยต้นรูปร่างจะเป็นยังไงครับ ประมาณ 5 วันนะครับคุณผู้ชมก็จะเริ่มแตกใบอ่อนเล็กๆนะครับ ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ประมาณ 10 วันครับคุณผู้ชมเริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับ ใบเริ่มเขียวสวยแตกใบให้เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับ 15 วันครับคุณผู้ชมใบเริ่มใหญ่เขียวน่ารับประทานมากๆเลยครับ ทุกๆวันนะครับให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นครับ ใบสะระแหน่กับใบมิ้นท์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นญาติกันเฉยๆนะครับ ไม่ใช่พืชตัวเดียวกันครับ ประมาณ 18 วันครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นไซส์นี้ครับ ใบเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ต้นเนี่ยเริ่มเป็นพุ่มสวยน่ารับประทานมากๆเลยครับ ประมาณ 30 วันครับ เราก็จะได้ต้นไซส์ประมาณนี้ครับ ใบแตกเขียวสวยเต็มตะกร้าเลยนะครับ แทบมองตะกร้าไม่เห็นเลยครับ พร้อมเอาใบไปใช้ประโยชน์ พร้อมเอาไปรับประทานได้แล้วนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็รับประทานได้นะครับ แต่เราอยากเอาไว้ให้ครบ 30 วันครับ ตัดแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวกิ่งเดี๋ยวใบเนี่ยมันก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ ทำแบบนี้รับประทานได้ทั้งปีเลยครับ ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ เราให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่มีให้ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัดไปเลยนะครับคุณผู้ชม ตัดเยอะๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ และจะไม่พลาดคลิปวิดีโอในด้านเกษตรใหม่ๆครับ อยากให้ผมทำคลิปพืชตัวไหนคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ